สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนพฤศจิกายน 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะส่วนใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่ใบแรกตัวตนของตัวคุณเองนะครับได้เป็นไพ่ใบนี้เลย1ไม้1ไม้เนี่ยแปลว่าตัวคุณเองค่อนข้างดูมีพลังงาน energy มีในเรื่องของการคิดการกระทำมีการต่อยอดมีการพัฒนาในเรื่องของความรู้สึกกับในเรื่องของ relationship ได้มากขึ้นนะครับความสัมพันธ์มันมีโอกาสเติบโตมีโอกาสพัฒนาเพราะเราอาจจะดูมี passion กับในเรื่องของการคิดการทำอะไรต่างๆมันอาจจะมีการพัฒนาและเติบโตไปข้างหน้าได้ถ้าตัวคุณทำถูกที่ถูกคนถูกเวลามันมีโอกาสที่เราจะเติบโตและพัฒนาไปในทิศทางที่ดีได้1ไม้มันคือ passion ที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่นะครับกับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกก็อยากจะบอกว่า ชาวราศีพฤษภนะครับก็ถ้าเกิดเรามี passion ที่มากเกินไปเราอาจจะต้องลดภาวะอารมณ์ความรู้สึกลงมาบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าเรามี passion แบบไม่เยอะมากเท่าไหร่ก็โอเคก็ค่อยๆทำตาม passion ของเราไปนะครับความกระตือรือร้นบางทีมันมากเกินไปมันอาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกอึดอัดใจแต่ถ้าเรามีความกระตือรือร้นที่แบบไม่มากไปไม่มากไม่น้อยไปมันก็อาจจะทำให้ทุกอย่างดูสมดุล balance ได้ดีขึ้นนะครับก็อาจจะมีความรู้สึกที่มีความแบบ ความสำเร็จในเรื่องของความรู้สึกระหว่างกันและกันได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับก็อยากจะบอกว่าในช่วงของเดือนนี้มันมีโอกาสค่อนข้างสูงที่เราจะได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นมีโอกาสจะได้ในเรื่องของ10ถ้วยเข้ามา10ถ้วยมันคือความรักความสุขความหวังการเติมเต็มหรือความรักที่มันมีความอบอุ่นใครที่เคยเป็นครอบเป็นครัวกันแล้วเนี่ยนะครับหรืออะไรที่มันเป็นแบบความรู้สึกดีๆความรักที่มันเป็นความสุขความสมหวังความ happy 10ถ้วยเนี่ยคือไพ่ที่ดีค่อนข้างดีที่สุดใน ไพ่ถ้วยนะครับถ้วยมันคือความรู้สึกมันคืออารมณ์มันคือสิ่งที่ดีดังนั้น10ถ้วยตามหน้าไพ่มันคือความอุดมสมบูรณ์มันคือการพร้อมหน้าพร้อมตาถูกไหมนั่นแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังในสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาหรือคุณต้องการคอมมิตเมนต์นะครับมันก็มีโอกาสที่จะมีสิ่งเหล่านี้เข้ามาได้จากไพ่วงล้อแห่งโชคลาภนะครับมันมีโอกาสที่เราจะได้ความ successful เลยกับความรักความสัมพันธ์เพียงแต่บางครั้งชาวพฤษภลัคนาพฤษภก็ต้องพยายามอดทนอดกลั้นไปสู่สิ่งที่มันดีกว่าหรือเราอาจจะต้องพยายามลดภาวะอารมณ์ความรู้สึกในบางครั้งที่อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกแบบคิดตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีในเรื่องของ การเป็น bias บ้างกับในเรื่องของ relationship ครั้งนี้ หรือเราอาจจะมีในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะดูเป็น toxic บ้างในสำหรับบางคนมันก็ไม่ทุกคนหรอก แต่ก็อยากจะบอกว่าใครที่กำลังเกิดขึ้นให้คุณพยายามโฟกัสกับความสัมพันธ์ในระยะ long term นะครับหรือปล่อยวางอารมณ์ความรู้สึกเหล่านั้น เพราะตอนนี้ค่อนข้างดู sensitive มากๆนะครับสำหรับชาวพฤษภเพราะว่าอะไรครับ ตอนนี้ชาวพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มของความรู้สึกที่มันเป็น negative บ้าง ความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับมีความว้าวุ่นใจนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่มากก็น้อยแหละ แต่เท่าที่ดูก็อาจจะค่อนข้างเยอะนิดนึงก็คือมีไพ่ใบนี้7ถ้วยมา มันมีความหลากหลายในเรื่องของความรู้สึก มันมีความหลากหลายในเรื่องของความรู้สึกที่มันดูไม่ค่อยมั่นใจ หรืออาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะดูแบบ ทั้งแบบเดินหน้าถอยหลังอยู่อย่างนั้นแหละ มันมีความรู้สึกว่าเราไม่กล้าตัดสินใจที่จะเดินหน้าหรือถอยหลังดี เพราะตอนนี้เราค่อนข้างดูแบบมีภาวะอารมณ์ ความรู้สึกที่อาจจะดูแบบขึ้นขึ้นลงลง เพราะว่าอะไรครับ ตอนนี้คุณมืดแปดด้านนะครับ มีไพ่ใบนี้เลย8ดาบมา8ดาบคือมืด8ด้าน มันเลยทำให้เราอารมณ์ความรู้สึกไม่คงที่นะครับ อาจจะมีเหวี่ยงบ้างวีนบ้าง หรืออาจจะมีความรู้สึกแบบ negative บ้าง หรือมีความรู้สึก positive บ้างในบางครั้ง มันก็จะมีแบบอะไรที่ดูสะสมและปนเปกันไปอ่ะ มันดูแบบว่าเราจับหลักปักฐานไม่ได้กับในเรื่องของความรู้สึก บางครั้งเนี่ยชาวพฤษภอาจจะมีความสูญเสียความเป็นตัวเองบ้าง เพราะว่าอิทธิพลของดาวมฤตยูเนี่ยโคจรเข้ามาเปลี่ยนตัวของคุณเองในช่วง 7 ปีนี้นะครับ ดาวมฤตยูคือดาวแห่งการพลิกผันการเปลี่ยนแปลง เวลาโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภธาตุดินกลางธาตุเนี่ยตามจริงอ่ะพฤษภเนี่ยเป็นราศีที่เสถียรแล้วก็มั่นคงที่สุดใน 12 ราศีนะครับ ไม่มีอะไร เปลี่ยนความรู้สึกของคนพฤษภได้ ขนาดกิจวัตรประจำวันยังทำเป็น pattern เลยนะครับยึดติดอยู่กับความรู้สึกความแบบ อุดมการณ์สิ่งต่างๆอะไรของเรานะครับ แต่ตอนนี้ดาวมฤตยูเนี่ยคือดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงอะนะครับ เวลาโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภจะทำให้ราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ จากสิ่งที่มันเป็นก็อาจจะดูแบบสิ่งที่เราเคยหนักแน่นมั่นคงในอดีต เรากลับมีความรู้สึกที่มีการเปลี่ยนแปลงไป มีความรู้สึกแบบหวงหวงอะนะครับ ใจมันดูหวงหวงนิดนึง หรืออาจจะดูเหมือนกับแบบ sensitive ง่ายขึ้นอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นนะครับ อันนี้เราก็ต้องพยายามจัดการในเรื่องของรูปแบบความรู้สึกนะครับให้ดี เพราะถ้าเกิดเรากำลังจมอยู่กับปัญหา จมอยู่กับสิ่งที่เรายังไม่รู้ไม่เห็นไปทุกข์ไปร้อนกับสิ่งที่มันไม่รู้ไม่เห็นเนี่ย มันอาจจะทำให้เราค่อนข้างดูแบบเป็น negative แล้วก็เป็น bias มากๆเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าพยายามตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยควรจะต้องพยายาม move on ตัวเองออกจากความรู้สึกเหล่านั้นให้ได้ มันมีไพ่แบบนี้ก็คือไพ่ Nine of Cups Nine of Cups แปลว่าตัวเราเองต้องพยายามโฟกัสใน long term นะครับ เหมือนผู้หญิงคนนี้กำลังสร้างปราสาททรายแล้วมีแบบถ้วยที่สวยงามเรียงรายกันเต็มไปหมดเลย แต่เธอกลับไม่ได้ไปใส่ใจหรือมองมันแบบ คือไม่ได้ไปใส่ใจมันแบบ 100% ไงนะครับ แล้วก็ไม่ได้กลัวด้วยนะว่าน้ำจะซัดแล้วทำให้ทุกอย่างมันพังลง แต่เรากลับมองการไกลไปในอดีตไปในอนาคต เห็นไหมครับ มันต่างจากการที่เราจมอยู่กับอดีตไหมเนี่ยดูไพ่ใบนี้นะครับ 9 ดาบกับ 9 ถ้วย ดูซิว่าตัวคุณจะเลือกแบบไหน ไพ่ขึ้นมาดีมากเลยเปรียบเทียบไม่ฟังเลย จมอยู่กับอดีตก้มหน้าก้มตานะครับ สว่างขึ้นแหละ เรายังไม่ไปแต่งตัวยังไม่ไปทำงานยังแบบร้องไห้ร้องห่มอยู่กับ อะไรที่มันเสียไปแล้ว กับอีกอันหนึ่งภูมิใจมาก ฉันทำทุกสิ่งทุกอย่างไว้ดีพอแล้ว ฉันไม่ได้ห่วงแล้วว่ามันจะอยู่หรือมันจะไป ฉันรู้แต่ว่าตอนนี้ฉันแบบโอเคที่สุดแล้ว เปิดรับเปิดกว้างแล้วมองไปที่อนาคต ผู้หญิงคนนี้กำลังมองไปที่ทะเลนะครับ รับพลังงานจากทะเล มันคือการรู้สึกที่มันเป็นแบบพลังงานบริสุทธิ์ด้วยนะ เวลาเราแบบบางคนอกหักเนี่ยไปอยู่ในทะเลเนี่ยมันจะอาจจะมีความรู้สึกแบบมีพลังงานประจุ เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกว่าประจุลบ ทำให้มันแบบอากาศนั้นบริสุทธิ์มาก มันอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกผ่อนคลาย มีความรู้สึกที่ดีนะครับ แบบนั้นเป็นต้น อนาคตมันยังอีกยาวไกลเหมือนทะเลที่เรามองไม่เห็นหรอกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แบบนั้นเป็นต้น แต่เราก็ยังรู้ว่ามันยังมีจริง ถ้าเรารู้จักที่จะปรับมุมมองปรับ mindset ของเรา ทุกอย่างมันจะไปในทิศทางที่ดี มันจะดีหรือร้ายมันอยู่ที่มุมมองความรู้สึกของเราเป็นหลักนะครับ อยากจะบอกว่าคุณยังสามารถปรับและเคลียร์ปัญหาตรงนั้น จบปัญหาตรงนั้นไปได้ จากไพ่ใบนี้เลย 10 ดาบมานะครับ อะไรที่ทำให้คุณไม่รู้ไม่เห็นทางออก อะไรที่ทำให้คุณยังเศร้าวิตกกังวล 10 ดาบมา 10 ดาบกลับเป็นตัวที่ดีนะครับ เป็นตัวแก้ คือ 10 ดาบบางคนบอกว่าฉันจะต้องเลิกไหม มันก็มีโอกาสจะเลิกได้นะ เพราะมันมีไพ่3ใบเลย แต่ถ้าใครยังไม่เลิก มันแปลว่าคุณกำลังจะสิ้นสุดปัญหาความทุกข์ตรงนั้นแล้วกำลังจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ก็คือ 10 ถ้วยกับวงล้อแห่งโชคลาภ แปลว่าสิ่งที่คุณกำลังอยากได้ มันกำลังจะเข้ามาแล้ว เพียงแต่เราต้องพยายามอดทนและสู้ต่อไป อย่าย่อท้อ อย่ายอมแพ้ เพราะถ้าเกิดคุณยอมแพ้ มันไม่มีอะไรดี หมดอะไรตายอยากกับชีวิต มันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น คุณมัวแต่เศร้าวิตกกังวล มันไม่มีอะไรที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับ และเขาก็คงจะไม่ได้ชอบในสิ่งที่คุณทำด้วย ถ้าเขารู้ถูกไหม ดังนั้นเราก็ต้องฟื้นฟูภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกหันกลับมารักตัวเองก่อน บางที10ถ้วย บางทีเราอาจจะเยียวยาด้วยครอบครัว เยียวยาด้วย อะไรเขาเรียกอะไรนะ สิ่งที่เรารู้สึกสบายใจ สิ่งที่เราทำแล้วมันมีความสุข มันอาจจะมีพลังงาน energy กับการดึงดูดที่ทำให้เขามีความรู้สึกที่อาจจะอยากเข้าหาเรามากขึ้น ดีกว่าการที่ก้มหน้าก้มตาอยู่แบบนี้นะครับ ถามหน่อยว่าเขาจะชอบคนที่แบบมีพลังงานที่แบบ สดใส นะครับ อยู่ด้วยแล้วมีความสุขกับอยู่แล้วก้มหน้าก้มตาอยู่แล้วมีแต่ร้องไห้ มีแต่เรียกร้องความสัมพันธ์ถามหน่อยว่า เขาจะเลือกแบบไหน ใครก็ต้องเลือกคนที่สดใสร่าเริงถูกไหม ถูกไหมครับอยากไปเที่ยวก็ไปเที่ยวด้วยกันอยากไปกินก็ไปกินด้วยกันอยากไปอะไรก็ไปด้วยกันได้แต่มัวแต่ร้องไห้มัวแต่แบบซึมเศร้ามัวแต่แบบทำอะไรก็ไม่ได้นะครับมันไม่มีประโยชน์ในสิ่งที่ดีหันกลับมารักตัวเองซะนะครับทุกอย่างมันมีคุณค่าด้วยตัวเราเองถ้าคุณหันกลับมารักตัวเองมี passion ในสิ่งที่เราควรจะต้องฟื้นฟูตัวเองขึ้นมามีราชินีถือไม้เราจะสามารถทำให้ตัวเรานั้นโดดเด่นขึ้นมาการที่เราทำตัวเองให้โดดเด่นขึ้นมามันจะมีพลังงานดึงดูดใจสะกดใจของคู่ครองคนรักได้ดีขึ้นสำหรับชาวพฤษภมากๆเลยเพราะชาวพฤษภเป็นคนดูแลเอาใจใส่นะครับ take care คนเก่งนะถึงแม้จะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงก็จริงแต่ตัวเราเองสามารถเปิดรับเปิดกว้างและสามารถดูแลเอาใจใส่คู่ของคนรักได้ดีพอนะครับมันก็เรามี passion เติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเองแล้วยังสามารถเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเขาด้วยมันก็จะทำให้เขานะครับมีโอกาสที่จะมาแบบให้โอกาสกับเราในการที่อยากจะกลับมาคืนดีกันกลับมาสานสัมพันธ์ต่อกันกลับมาแก้ไขปัญหากลับมาแบบ อะไรละเหมือนทำให้ทุกอย่างมันดูโอเคมากกว่านี้แล้วก็ลงตัวได้มากกว่านี้นะครับหรืออยากได้ commitment มันก็มีโอกาสที่เขาจะให้ commitment กับเราเพราะเขาเห็นเราดูดีมีเสน่ห์มีคุณค่าราชินีถือไม้คือคนที่มีเสน่ห์คุณค่าที่ทำให้เขามีความรู้สึกที่หลงใหลกับตัวเราได้ดีขึ้นนะครับใครที่ไม่เคยแต่งตัวก็แต่งตัวบ้างนะครับหรือทำตัวเองให้ดูดีมีเสน่ห์มีคุณค่าบ้างมันจะได้ทำให้ตัวเรานั้นดูมีพลังงานมี energy กับพลังงานบวกทำให้เขามีความรู้สึกอยากจะเข้าหาเรา มันเป็นพลังงานที่ดึงดูดกันและกันนะครับ แบบนั้นเป็นต้นเนาะ อันนี้แหละคือสิ่งที่อยากจะบอกว่ามันมีโอกาสที่เราจะได้ commitment ด้วย ความรักความสัมพันธ์มันจะดีขึ้น ถ้าเราพยายามโฟกัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไป อัศวินถือเหรียญเป็นราศีที่ช้าที่สุดใน ราศีทั้งหมด4ธาตุนะครับ มันมีดินน้ำลมไฟ แต่อัศวินธาตุดินเนี่ยช้าสุดแต่ชัวร์ที่สุด และก็มีความรู้สึกที่มันเป็นแบบมั่นคงมากที่สุดด้วย ช้าแต่ชัวร์นะครับ แล้วก็มั่นคงด้วย เพราะว่าอัศวินถือเหรียญเนี่ยคือไม่เร่งไม่รีบจนเกินไปนะครับ เพราะการเร่งการรีบมันจะทำให้เราตัดสินใจผิดพลาด หรือทำอะไรจะเกิดความกดดันกับอีกฝ่ายหนึ่งมากเกินไป อันนี้แหละคืออยากจะเตือนแล้วก็อยากจะบอกว่าบางครั้งเราก็ต้องให้เวลากับกันและกันให้มากกว่านี้ ในการคิดการตัดสินใจมองการไกลนะครับ แล้วเราจะได้รับโอกาสดีๆ วงล้อโชคลาภเนี่ยแปลว่าจักรวาลจะเหวี่ยงนะครับ ความรักความสัมพันธ์ให้คุณอีกครั้งหนึ่งทำให้เราสามารถจะมีความรักที่ลงตัว แล้วก็มีความ successful ได้ถึง 10 ถ้วยแบบนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ